อ่ะ สูตรเติมนะครับจะล้างจานกันแล้วนะ
One, two, three, come on!
ใช้น้ำยาล้างจานแบบ สูตรเติมเอานะครับประหยัดนะครับ ช่วงนี้ประหยัดได้กับประหยัดเด้อนะครับ คลิปนี้เราจะมาล้างจานกันนะครับ เป็น พ่อบ้านที่ดีพ่อครัวที่ดีต้องเป็น ต้องล้างจานนะครับทุกคนต้องล้างจานล้างชาม ล้างถ้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะคนรวยคนจนก็ต้องล้างกันหมดนะครับ สักวันหนึ่งก็ต้องได้ล้างกันหมดนะครับนะ มีครอบครัวแล้วก็ต้องได้ล้างนะครับ งานแต่งที่ใด เราได้เป็นแขกรับเชิญ ช้อนหรือว่าอะไรที่อย่าง โอเค ก่อนอื่นเด้อ เราแช่ไว้ อันนี้คือชีวิตประจำวันนะครับ ของผมนะครับ ผมไม่ได้สร้างภาพนะครับผมทำจริงๆนะครับ ทำทุกวันครับเวลา แม่บ้านเขาไม่ว่าง เขาทำงานทำงานผมก็ทำนะครับ กับข้าวนึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าวล้างถ้วยล้างชามทำเป็นหมดนะครับ ทำได้หมดนะครับ เราต้องทำให้ได้นะ มันมืดนิดนึงครับอันดับแรกเราต้อง อันนี้ก่อนนะ ล้างกระมังเราก่อนอันดับแรกคือล้างกระมังเลย ล้างกระมังนี่ กระมังที่เราแช่ไว้นี่แหละ ถ้าเยอะๆถ้าเราเร่งด่วนเราก็แช่ไว้ได้นะครับว่างๆเราก็มาล้างแต่ถ้าไม่ ไม่เร่งด่วนไม่ผมแนะนำ ทานเสร็จใช้เสร็จอะไรเสร็จให้ล้างเลยนะครับ นี่คือของผม คติของผมคือคติสอนใจของผมคือล้างเลย ทำให้มันเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ นี่ล้างไม่ต้องเอาให้สะอาดมากครับเอาแค่นี้พอ นะครับเนี่ย เปิดน้ำไว้ก่อนอย่างนี้นะ ล้างเองเฮ็ดเองครับ ล้างเอง ทำเองทุกอย่างเองหมด ล้างเองเฮ็ดเอง กับข้าวก็ทำเอง กินเองอีกต่างหาก นะครับนะ ครอบครัวกินด้วยใครใครใครกินก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ทำเองกินเองอย่างเดียวนะ กินเองได้หมด อ่านะครับ เราไม่ได้ไปขัดมากนะครับถ้าขัดก็ต้องใช้ ระบบขัดก็ต้องใช้นี่เลยนะครับฝอยทองนะครับผมมีเยอะแยะ แต่อันนี้เราไม่ต้องขัดนะครับเพราะมันไม่เกาะแน่นขนาดนั้นนะครับเราใช้แค่สกอตไบรท์และซันไลท์ แล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ย ใส่ก็พอแล้วนะครับ เพราะคราบมันเฉยๆนะครับนะ อันไหนที่มันไม่อันนี้ก็ เปลี่ยนล้างใหม่นะครับ กดเพิ่ม ไม่ต้องใส่เยอะ ทำเองล้างเองกินเองใช้เองทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ผลงานของการมีครอบครัวนะครับ มันต้องทำเองอย่างนี้แหละ เบิ่งไปเด้อ ผู้ใดว่าจะเฮ็ดนะครับ ท่านชายคนไหนไม่อยากทำก็อย่าเพิ่งมีครอบครัวนะครับถ้ามีครอบครัวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กับข้าวกับปลานะครับทำเองหมดนะครับ ต้องเองให้ได้ทุกอย่างเด้อ จำไว้นะ เราทำเราที่มีครอบครัวแล้วต้องทำ ไม่ยากนะครับแค่ล้างจานล้างชาม แค่แค่ทำกับข้าว แต่คนไม่เคยทำก็มีนะ เติมใหม่ เพียงเรียบร้อยนะครับ นี่เลย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนให้มันแห้งก่อน เราค่อยเก็บ นะครับเก็บไว้นู่น นะที่เก็บนะครับ เป็นบ้านครับ ฝีมือผมนะครับวันนี้นะครับผลงานนะครับนี่คือผลงาน ของพ่อบ้านที่ดี เด้อ ทำเอานะครับ อันนี้ บะจ่างผมยังไม่เอาออกนะครับ ทำเองหมดเลยทุกอย่างทำเอง นะครับ โอเค อย่าลืมกด subscribe และแชร์ผมด้วยเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะพรุ่งพรุ่งนี้ก็ก็ล้างอีกนะครับล้างทุกวันนะครับ ไม่ต้องรอแม่บ้านนะแม่บ้านเขาไม่ว่าง เขาไปตลาดไปอะไรเราก็ทำเองได้เราก็ทำนะครับ สะอาดครับ เนี่ย แต่ระวังหน่อยเซรามิก ถ้วยกาไก่ หลุดมือแตกบอกคุ้มเด้อ กาไก่ด้วยนะครับ โอเคจบที่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับผม